อีกมุมข่าวติ๊กบิ๊กบราเธอร์ติดพนันเป็นหนี้สูญเสียครอบครัว วอนหยุดด่า หวั่นสิ้นคิด กลายเป็นดราม่าสะเทือนวงการแบบไม่มีอะไรมากั้น กับกรณีติ๊กบิ๊กบราเธอร์ที่ออกมายอมรับผ่านรายการโหนกระแส ถึงข่าวการเลิกรากับศรรามเทพพิทักษ์แบบไม่สู้ดี ซึ่งติ๊กได้ยอมรับว่าการที่เธอและครอบครัวเดินมาถึงจุดจบแบบนี้ เพราะเรื่องหนี้สินจำนวนมากที่ใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมด ซ้ำตัวเธอนั้นยังติดการพนันจนสูญเงินไปกว่า สี่แสน บาท จนทำให้ศรรามหย่าขาดและเอาน้องวีจิไปเลี้ยง เมื่อเป็นแบบนี้กลายเป็นว่ากระแสต่างๆได้ไหลมาทางศรราม หลายคนได้เข้าไปแสดงความเห็นอกเห็นใจที่ศรรามพยายามประคับประคองครอบครัวอย่างถึงที่สุด ก่อนจะถึงจุดแตกหักที่ไม่สามารถหวนคืน ในขณะที่อีกด้านก็มีคนเข้าไปต่อว่าติ๊กต่างๆนานาทั้งในอินสตาแกรมและบนโลกออนไลน์อื่นๆจนติ๊กเองต้องออกมาขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น ในขณะที่โลกออนไลน์อีกด้านได้ออกมาเตือนว่าการตามไปต่อว่าติ๊กบิ๊กบราเธอร์แบบรุนแรงนั้นอาจจะยิ่งส่งผลเสียหนักขึ้นไปอีก ติ๊กเองอาการหนักมาก ทั้งติดหนี้ก่อนแต่งงาน ติดพนันออนไลน์ ตอนที่ให้สัมภาษณ์ก็พูดจาวกไปวนมา ตอนนี้ถูกลอยแพ ไม่มีงานทำ มีแต่หนี้ เป็นแม่ลูกอ่อนที่มีอารมณ์อ่อนไหว สูญเสียครอบครัว สูญเสียทุกอย่าง ความเครียดรุมเร้าอย่างหนัก อาจจะทำให้ติ๊กถึงขั้นคิดสั้นได้ ในสภาวะแบบนี้ ติ๊กต้องมีคนคอยดูแลอย่างใกล้ชิด อย่าปล่อยให้อยู่คนเดียว และขอให้ทุกคนหยุดตามด่าตามว่าติ๊กได้แล้ว นอกจากนี้ยังมีคนที่บอกว่าอย่างไรก็ตาม อยากให้ติ๊กปรับปรุงตัวและฟื้นตัวให้เร็วที่สุด ไม่สายที่จะปรับปรุงตัวใหม่ บางคนที่เป็นผู้หญิงด้วยกันก็เข้าใจว่าการที่ต้องห่างจากลูกแบบนี้มันเป็นอย่างไร ขอให้ติ๊กผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้ อย่าคิดสั้น อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ